เราจะมาขุดตาลเดี่ยวกันนะคะ เอาตาลเดี่ยวไปทำเป็นสมุนไพรรักษาฝ้า
ดูกอนี่เห็นไหม
เห็น
กอใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่า
เดี๋ยวเราจะมาขุดกัน มาขุดกัน โอ๊ย ยุง ตรงนี้เยอะมากเลยนะคะ ตรงนั้นก็มี ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี ตาลเดี่ยวทั้งนั้นเลย ตรงนี้ก็ใช่ อันนี้ก็ใช่
เหยียบไปแล้ว
อันนั้นก็ใช่
มันเยอะเกินมันเหยียบไปเลย
มันสรุปแล้วดงตาลเดี่ยว
อุ้ยนี่
ขุดลงไป เขาก็จะเป็นหัวยาวๆ หัวยาวๆ
มันหวานอีหยัง มหาอุดบ่วะ มหาอุด อย่าทำให้ตะคริวกิน ต้องตาเดียวนั่นเลย ดงหนึ่ง โอ้ ตะคริวด้วยคิวกิน คิวกินขา
ขุด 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 ขุดลงไป ก็สิเห็นหัวบาดตาทีนี้
ไงปานนี้มันเล็ก
งามขนาด ใบก็งาม เนี่ยเฟิร์นอันเนี้ยที่เขาขายเฟิร์นกัน
นี่เนี่ยบอก
ไม่ใช่ นั่นนั่นนั่นที่มันเป็น
เนี่ย
เออ นั่นละ นั่นละ เขาเอิ้นต้นเฟิร์น
เต็มเลย
เนี่ย ที่เขาเอาไปประดับบ่อไหม ขุดลงไปค่ะ ขุดลงไป แล้วก็จะไปเห็นหัวบาดตาทีนี้ ก็เอาหัว ไปตำใส่กัน กับนมสดกับใบตำลึงบาดตาที่นี่ บาดตาที่นี่ แต่ว่าถ้าใครจะเอาไปทำเป็นน้ำมันสกัดน้ำมันตาลเดี่ยวเราก็เอาไปเคี่ยวใส่กับ มะพร้าวน้ำมันมะพร้าว ใส่ทั้งใบทั้งหัว ก็จะออกเป็นสีเขียวๆแต่ถ้าเราใส่ นมสดแล้วก็เอาเฉพาะหัวไปตำ ยังบ่ทันสุดอีกบ่เดียวนี่
ศอก คันขุดหลุมบ้านเนี่ย
ต้นเขางาม หัวเขาก็จะลึกจะใหญ่ แถวนี้เป็นดงตาลเดี่ยวทั้งนั้นเลยนะคะ เขาจะอยู่เป็นเกาะเป็นเกาะเห็นไหม เนี่ย มีแต่ตาลเดี่ยวทั้งนั้น เดี๋ยวใส่อันนั้นเอาให้ไอ้น้องชนมันพร้อม หอดไป อุ้ย เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่ ยุงกัด มื้อนั้นเขาบ่ขุดลึกซ้ำเจ้าของซ้ำขุดพอหน่อยๆแล้วก็เอาโลด
ได้นะ
ฮะ บ่แม่นถอนเอาแค่ครึ่งเดียวนะบ่ได้เอาจนสุดหัวนะ
ก็สุดเลยมันไง
เอาขึ้นมาโลด
หลายงาน สุดแล้ว
ควรทั้งนั้น
บ่ลึกซ้ำพ่อกัน
ว่านตาลเดี่ยวว่านตาลเดี่ยวนี่ขึ้นมาแล้วว่านตาลเดี่ยว อ้าวหัวเบิงนี่คือหัวว่านตาลเดี่ยวเราก็เอาส่วนนี้เป็นล้างปอกออกแล้วก็ตำใส่กับนมสดพอกหน้า